ครับก็กราบสวัสดีชาวพี่น้องเขตเทศบาลเมืองไร่ขิงที่เคารพรักทุกท่านนะครับวันนี้ ก็นำโดยท่านนายกจำรัสตั้งตระกูลธรรม นายกเทศมนตรีเมืองไร่ขิง ก็ให้ คณะผู้บริหารพร้อมด้วยสธแต่ละเขตนะครับทั้งสามเขตได้ลงพื้นที่เพื่อ อาฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อนะครับป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทางคณะผู้บริหารเองนำโดยท่านนายกเนี่ย ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับก็พยายามที่จะหามาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ฉะนั้นแล้วก็ ฝากไปถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่พักอาศัยอยู่ในเขตเทศบาลเมืองไร่ขิงในช่วงนี้ก็เป็นช่วง ประกาศเป็นพื้นที่สีแดงเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดนั่นก็คือตำบลไร่ขิงจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะครับพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ขอฝากประชาสัมพันธ์ไปยังพี่น้องชาวเขตเทศบาล เมืองไร่ขิงที่เคารพรักทุกท่านนะครับว่าพวกเราต้องไม่ประมาท กาดอย่าตกต้องสวมแมสหน้ากากตลอดเวลานะครับหมั่นล้างมือบ่อยๆรักษาระยะห่างและในขณะนี้มาตรการการป้องกันของทางอำเภอก็ดีของทางจังหวัดก็ดีก็มีการออกประกาศว่าร้านอาหารทุกร้านนะครับต้อง เป็นแบบระบบ ห่อกลับไปทานที่บ้านก็ขอความร่วมมือไปยังพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกครัวเรือนให้ช่วยกันรักษามาตรการนะครับในช่วงนี้เป็นช่วงที่มีมาตรการสูงสุดนะครับเป็นพื้นที่สีแดงนั่นก็คือเขตเทศบาลเมืองไร่ขิงเนี่ยมีการแพร่ระบาดจำนวนมากแล้วขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับช่วยกัน ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดสวมแมสตลอดเวลารักษาระยะห่างนะครับล้างมือบ่อยๆใช้เจลแอลกอฮอล์นะครับที่ทางท่านนายกเทศมนตรีเมืองไร่ขิงนายกจำรัสตั้งตระกูลธรรมนั้นได้แจกเอาไว้นะครับให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนนั้นได้ป้องกันตนเองฉะนั้นแล้วก็ขอความร่วมมือทุกท่านนะครับได้โปรดให้ความร่วมมือช่วยกันนะครับไม่ประมาทกาดอย่าตกขอฝากไว้ด้วยนะครับขอบพระคุณครับ